สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้เรามาอยู่กับการให้น้ำในป่าไผ่กิมซุงกันอีกวันหนึ่ง นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าการให้น้ำไผ่กิมซุงในช่วงนี้ มันสัมพันธ์กับการออกหน่อในฤดูแล้งยังไง นะครับ จะถ่ายให้ดู รูปแบบการให้น้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นสปริงเกอร์ขนาด2นิ้วนะครับผม นี่น้ำที่พุ่งออกไปนะครับผมพุ่งได้ไกลถึง15 เมตรเป็นอย่างต่ำนะครับผม ถ้าเราปรับดีๆเนี่ยจะได้ถึง20 เมตร แล้วก็ดูน้ำที่ลดมานะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีขังในที่เป็นแอ่งๆนะครับผมสำหรับป่าไผ่ น้ำขังแบบนี้ไม่เป็นอะไรนะครับ เราจะให้น้ำแบบนี้ผมจะตั้งเวลาไว้นะครับผมจุดละประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่ง นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าการให้น้ำไผ่กิมซุงเนี่ย มันสัมพันธ์กับ การออกหน่อยังไง ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนประมาณกลางเดือน ซึ่งผมประมาณการว่า อีก1เดือนข้างหน้าคือกลางเดือนธันวา หรือปลายปลายธันวาใกล้ๆกับปีใหม่เนี่ย เราจะมีหน่อไม้ในฤดูแล้งได้ขายแล้วก็ได้กิน นี่เป็น สภาพกอไผ่ ในแต่ละกอนะครับของไผ่กิมซุง ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าลำไผ่กิมซุงเนี่ย มันจะแตกต่างกัน นะครับ ลำที่มีกาบหุ้มอยู่เนี่ย กับด้านใน จะไม่มีกาบหุ้มนะครับผม ความต่างของมันก็คือ ลำที่มีกาบหุ้มเนี่ยเป็นลำใหม่ ที่เราเอาไว้เมื่อตอนปลายฤดูฝนที่ผ่านมาคือเมื่อตอนเดือนตุลาคือลำนี้มีอายุได้ประมาณ1เดือนครึ่งละ ส่วนด้านในเนี่ยเป็นลำเก่า ลำเก่าที่มีอายุ เกิน1ปีหรือ2ปีนะครับผม พอให้น้ำเสร็จเนี่ย ผมจะตัดเอาลำนี้ออกเพราะว่า มันเป็นลำเก่าและก็ลำแก่ แล้วก็จะเอาหน่อพวกนี้ไว้นะครับผม เนี่ยหน่อใหม่เนี่ยเราจะเก็บไว้แต่ลำเก่าเนี่ยเราจะทิ้งตัดทิ้งนะครับผมสาเหตุที่เราตัดเพราะอะไรเพราะว่า ลำแก่เนี่ย ตามันนะครับผมตาที่จะออกหน่อใหม่ที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ย ตามันเขาเรียกว่าตามันเริ่มจะบอดคือตามันไม่ค่อยดีละการออกหน่อมันจะไม่ดีเพราะฉะนั้น เราก็จะตัดทิ้งเพื่อให้ไม่ให้รากมันเนี่ยส่งอาหารไปเลี้ยงนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะเลี้ยงเฉพาะกอใหม่ ลำใหม่ที่เราเอาไว้นะครับผม เพราะฉะนั้นลำหนุ่มลำสาวเนี่ย จะออกดีกว่า นะครับผมจะออกหน่อดีกว่า นะครับผม แล้ว ลำใหม่เนี่ย อายุในการออกหน่อเนี่ย มันกี่วันถึงจะออกหน่อ นะครับผม ลำใหม่เนี่ยมันจะมีตาอยู่ รอบๆรอบๆโคนต้นเนี่ย นะครับผมเมื่อลำนี้อายุได้90วัน นะครับผมอายุได้80วันถึง90วัน มันก็จะออกหน่อมา ถ้าเราไม่รดน้ำมัน นะครับผมหน่อที่มันแตกออกมาเนี่ยมันก็จะฝ่อแล้วก็แห้งไป แล้วมันก็จะเอาหน่อใหม่ออกมามันได้ฝนเมื่อไหร่มันก็จะเจริญเติบโตงอกงามแต่ถ้าไม่ให้น้ำมันก็จะไม่งอกงามแต่ต้องมีอายุ90วันนะครับผม80วันถึง90วันมันถึงจะ แทงหน่อออกมานะครับผมเพราะฉะนั้นลำนี้มีอายุได้1เดือนครึ่ง นะครับผมเราลดน้ำต่อไปอีก1เดือน มันก็จะได้กำหนดเวลา ในการที่จะออกหน่อ มันจะพอดีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นพอลำนี้อายุได้เดือนครึ่งเราเริ่มลดน้ำเลยนะครับผมพอลดน้ำครบ1เดือน นะครับผมหน่อนี้ก็จะแทงหน่อใหม่ส่วนลำเก่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแต่งกอนะครับผมลำเก่าพวกนี้นะครับผมเนี่ยอย่างนี้นะครับผมจะเอาออกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นลำแก่เราจะไม่เอาแล้วนะครับผมเพราะว่า ถ้า หน่อไผ่กิมซุงกอไผ่กิมซุงเนี่ย ถ้าเราเอาลำไว้น้อยๆนะครับผมมันจะออกหน่อดีและออกหน่อดกกว่าการที่เราเอาลำไว้เยอะๆแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นลำเก่าเราจะเอาออกเราจะเอาลำที่เป็นลำหนุ่มลำสาวด้านนอกเนี่ยเอาไว้นะครับผมเนี่ย ลำด้านนอกเนี่ยนะครับผม ลำที่ยังมีกาบหุ้มอยู่เนี่ยเป็นลำใหม่นะครับผม เนี่ยลำใหม่ทั้งนั้นนะครับผม นะครับยังมีฝ้าขาวๆเนี่ยติดอยู่ นะครับผมละฝ้าขาวนี่ติดอยู่ ส่วนตรงนี้เป็นลำแก่แล้วเนี่ยจะเอาออกนะครับผมนี่คือวิธีการนะครับผม แล้วมันจะสัมพันธ์กับการให้น้ำเรานะครับผมเพราะว่าไผ่กิมซุงเนี่ยพอเราให้น้ำครบ1เดือน มันก็จะออกหน่อใหม่เป็นฤดูแล้งเป็นฤดูใหม่ที่เราจะทำหน่อขายแล้วหน่อในฤดูแล้งเนี่ยมันจะขายง่ายแล้วก็ขายดี มันได้ราคาแล้วก็ขายง่ายด้วยนะครับ คือราคาในหน้าแล้งอย่างต่ำมันก็ต้องมี30บาทขายไม่ค่อยดียังไงเนี่ยมันก็ยังมี20บาทสำหรับในหน้าแล้งส่วนในหน้าฝนเนี่ยมันแค่โลละ10บาทสำหรับการขายหน่อไผ่กิมซุง นะครับ ก็เป็น เทคนิคในการให้น้ำ และก็เป็นความรู้ การออกหน่อ ของไผ่กิมซุงนะครับผมส่วนใบแห้งๆแบบนี้นะครับผมใบแห้งๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาคาดนะครับ เอาคาดเนี่ย เอาคาดมาคาดใบพวกนี้นะครับผมใบที่อยู่รอบๆป่าเนี่ยรอบๆเนี่ยเราจะเอามาโถม คาดแล้วเอามาโถมไว้ที่โคนกอ นะครับผมเพื่อให้ความชื้น ที่โคนกอของกอไผ่เนี่ยมันอยู่ได้บางคนเขาก็จะเอาดินมาโถมนะครับผมเอาดินเอาแกลบดำมาโถม นะครับผมเพื่อให้กอไผ่เนี่ย รักษาความชื้นและไม่ให้เง่ามาลอยเง่ามาลอยหมายความว่า อย่างนี้เขาเรียกว่าเง่าลอยนะครับผมเพราะว่ามันตาไผ่เนี่ยมันจะอยู่เลยเหนือดินขึ้นมาเพราะฉะนั้นหลักการที่ดีก็คือต้องให้ ตามันเนี่ย ตาไผ่โคนกอไผ่อย่างเงี้ยอยู่ในดินนะครับผมอยู่ในดินแบบนี้มันถึงจะดีนะครับ มันจะได้หน่อที่อ่อนแล้วก็หน่อก็จะเจริญเติบโตหน่อใหญ่นะครับผมเพราะว่ามันเริ่มงอกจากใต้ดินขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ใบไผ่ที่อยู่ในแปลงเนี่ยมีประโยชน์หมดนะครับผมเดี๋ยวผมมีเวลาเนี่ยผมก็จะมาคาดแล้วก็เอามาโถมโคนกอไผ่ จะสังเกตนะครับผมทุกๆกอเนี่ย ผมเก็บหน่อใหม่ไว้หมดเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมยังเป็นหน่อใหม่อยู่เนี่ยหน่อใหม่ ผมจะเก็บเอาไว้รอบๆกอเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ประมาณ 2-3 ลำ 4 ลำ 5 ลำแล้วแต่ขนาดของกอนะครับ นะครับลักษณะกอแต่ละกอเหมือนกันหมดนะครับ ผมจะเก็บเอาไว้ นะครับ แล้วก็พอมีเวลาเนี่ย ช่วงที่ให้น้ำเนี่ย สำหรับการให้น้ำนะครับผม การให้น้ำเนี่ยเราจะให้ ประมาณ 7-10 วันต่อครั้งนะครับผมไม่ต้องให้ทุกวัน นะครับผม 7-10 วันต่อครั้งเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยผมจะให้น้ำประมาณ4 ครั้ง ให้น้ำแบบนี้นะครับผม ให้เปียกทั่วทั้งแปลงเลยเนี่ย ประมาณ4 ครั้งต่อ1 เดือนเพราะฉะนั้นก็คือ 7-10 วันต่อครั้งในการให้น้ำครั้งหนึ่งในการเว้นระยะห่างนะครับ เพื่อให้ป่าไผ่เนี่ย มันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาพอมีความชุ่มชื้นไผ่ก็จะเริ่มสร้างอาหารสะสมอาหารแล้วก็ได้เวลาออกหน่อในเดือนธันวาปลายปลายเดือนหรือช่วงเดือนมกราต้นต้นเดือนนะครับผมถ้าอย่างช้า นะครับผมช่วงนี้ก็มาทำไผ่กิมซุงก่อน นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะ ไปทำที่ แปลงไผ่เลี้ยงหวานนะครับผม ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันนะครับผมการทำหน่อเนี่ยครับเหมือนกับไผ่กิมซุงนี่แหละต้องแต่งกอให้น้ำเหมือนกัน นะครับผมลักษณะวิธีการคล้ายๆกันแต่ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยจะยากหน่อยตรงที่ มันมีแขนงเยอะ เราจะสังเกตว่าไผ่กิมซุงเนี่ย แขนงมันจะน้อยถ้าเราแต่งกอมาทุกปีนะครับผมโคนกอมาเนี่ย แขนงจะน้อยของผมเนี่ยแทบจะไม่มีเลยแขนงนะครับผมลำแขนงแทบไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็ดูแลง่ายนะครับผมแต่ถ้า เพื่อนๆที่เคยปลูกอยู่ตามบ้านถ้าเราไม่เคยสางกอเราไม่เคยแต่งกอเลยเนี่ย เราจะเห็นว่าลำมันจะแน่นไปหมด นะครับผมลำด้านในเนี่ยก็จะแน่นไปหมดมองแทบจะไม่เห็นลำด้านในสุดเลย นะครับผมแต่ของผมเนี่ย กอมันจะโล่งโปร่งนะครับผมป่าไผ่เนี่ยดูจะดูร่มรื่นดูนะครับผมมันจะดูร่มรื่น หน้าเดินหน้ามาผูกเปนอนเล่น นะครับผมเพราะว่าเราแต่งทุกปี สภาพมันก็เลยดูดีและสะอาดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้ามีปลูกไผ่อยู่ที่บ้านเนี่ยเพื่อนๆควรจะแต่งกอให้ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับผม นะฮะแต่งกอมาลักษณะแบบนี้แล้วเพื่อนๆจะเก็บหน่อง่ายไม่รก แล้วมันก็ ดูแลง่ายนะครับผมดูแลง่าย เพราะบางบ้านเนี่ย ไม่เคยแต่งกอเลยลำก็จะทึบไปหมดเต็มไปหมดลำขึ้นเต็มไปหมดหน่อข้างในที่โผล่มาก็เอาไม่ได้นะครับผม ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นลำขึ้นต่อไปเพราะว่าไปตัดลำไม่ได้ เดินหนีน้ำก่อนนะครับตอนนี้ มันกำลังหมุนรอบตัวเองจังหวะมันหมุนพอดี เอาละครับเดี๋ยวจะหยุดแล้วนานหยุดแล้ว พอหยุดแล้วเขาก็จะหมุนต่อ ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับผมสำหรับไผ่กิมซุง ซึ่งผมก็ทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับผม เกี่ยวกับไผ่กิมซุงเนี่ยไม่ยากนะครับผมไม่ยาก บางคนบอกว่าปลูกเยอะ แม่ค้ารับซื้อไม่ค่อยมี หรือบางทีซื้อแต่ตอนตั้งแรกๆพอนานๆเข้าแม่ค้าขายไม่ดีก็เลิกรับซื้อนะครับผมก็เป็นวิธีการขายนะครับผมเราต้อง ผมบอกได้เลยว่าการขายเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการทำเกษตร ถ้าเรามัวแต่ไปพึ่งพ่อค้าแม่ค้าพึ่งพ่อค้าคนกลาง ยืมจมูกคนอื่นหายใจอยู่เนี่ย เวลาเขาไม่รับซื้อขึ้นมา เราก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีความคิดที่จะไปช่วยเหลือตัวเองโดยการเอาไปขายเองนะครับ วิธีการขายง่ายๆของผมนะครับผมไม่ได้ยากเลยนะครับผมเอาไปขายตลาดนัดตลาดสด นะครับผม ลูกค้าที่อยู่ในตลาดนัดตลาดสดก็มีลูกค้าที่เป็นผู้บริโภค ซื้อคนละหน่อสองหน่อ หรือ เรารู้จักแม่ค้าทำแกงถุงเนี่ยบางทีเขาก็ซื้อทีละ10 โล20 โลขายเหลือ ก็เอามาดองนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ เปลี่ยนวิธีนะครับผมอย่าปลูกอย่างเดียวนะครับผม ปลูกและเอาไปขายเองด้วยนะครับผมทำตลาดเองได้ด้วยนะครับผมบางคนบอกขายไม่ได้เลย ขายได้พักเดียว พอเต็มตลาดเขาก็ไม่ซื้อนั่นเป็นเพราะว่าเราไปยืมจมูกคนอื่นหายใจเราพึ่งแต่คนอื่นแต่เราไม่เคยพึ่งตัวเอง มันก็เลยทำให้การเกษตรมันดูยากบางคนบอกว่ามีตั้ง200 กอ 300 กอ ต้องฟันทิ้งเพราะว่ามันขายไม่ได้ นั่นมันเป็นข้ออ้างที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับ วิธีการของผมเนี่ยไปขายเองนะครับผมหน่อไม้เนี่ยเราดองเอาไว้นะครับผมยังไงมันก็ต้องขายหมด นะครับผมขายวันละขวด2 ขวด3 ขวด4 ขวด5 ขวดบางวันก็ขายได้เกิน20 ขวด นะครับ เพราะฉะนั้น การจะเป็นเกษตรในยุคนี้นะครับผมต้องพึ่งตัวเองนะครับผมพึ่งตัวเองด้วยการเอาผลผลิตไปขายเองอย่าไปพึ่งพ่อค้าแม่ค้าคนกลางอย่างเดียวนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับผม นะครับ ผลผลิตออกมานะครับผมอย่างหน่อไม้เนี่ยไม่ต้องกลัวขายไม่ได้นะครับผมมันแปรรูปได้แปรรูปเอามาทำหน่อไม้ดองยังไงมันก็ขายได้ขายหมดนะครับผมก่อนจะถึงฤดูกาลใหม่เนี่ยหน่อไม้ดองหมดก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้แต่ที่สำคัญหลักการก็คือต้องเอาไปขายเองนะครับผม ขายเองส่วนหนึ่งจะขายให้แม่ค้า อีกส่วนหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่การขายเองเนี่ยเราไม่ต้องไปกลัวว่าสินค้าเราจะขายไม่ได้ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ